สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันต่อกับนิยาย The Amazing Son-in-Law ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านอ่าในบทที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ ครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้โห เต็มไปด้วยเรื่องพลิกผันจริง ๆ ครับ ทั้งการเปลี่ยนขั้วอำนาจในตระกูลชาว
ใช่ค่ะ
และก็ผลกระทบจากการตัดสินใจของตัวละคร โดยเฉพาะเยเชนกับชาวชูรานนะครับ ทั้งเรื่องสัญญากับ Imperial Group ที่วุ่นวาย แล้วก็ยังมีวิกฤตเรื่องเออการเงินอีก
อืม ใช่เลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาทำความเข้าใจกันว่า โชคชะตาคนเรามันพลิกได้เร็วขนาดไหน ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง แล้วการตัดสินใจแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันส่งผลกระทบอะไรได้บ้าง ที่สำคัญคือธีมเรื่องภาพลักษณ์ภายนอก กับความจริงข้างในนี่แหละค่ะ มันสวนทางกันมาก
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย เรื่องสัญญากับ Imperial Group ในบทที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม คือเปิดฉากมาในงานเลี้ยงตระกูลชาวก็ประกาศเลย เปลี่ยนตัวคนดูแลโปรเจกต์จากชาวชูรานเป็นชาวไฮลองซะงั้น
ๆ อืม ใช่ค่ะ
แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดครับ ยี่เชิญลุกไปกระซิบอะไรก็ไม่รู้กับคุณแวงดงชวย รองประธาน Imperial Group
อืม
แล้วเธอก็ประกาศยกเลิกสัญญาทันทีเลย โห อะไรจะขนาดนั้น
มันเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบว่า ทุกคนช็อกไปเลยค่ะ ความตกตะลึงในงานมันชัดเจนมาก การตัดสินใจของคุณวางดงชเว มันไม่ใช่แค่ยกเลิกสัญญา แต่มันเหมือนตอกย้ำเลยว่า หญิงชราชาวตัดสินใจพลาดครั้งใหญ่
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนส่องไฟไปที่ชิวชูแรนทันทีเลย จากที่แบบไม่มีใครเห็นค่า กลายเป็นคนสำคัญขึ้นมาทันที แต่เบื้องหลังจริง ๆ ก็คืออิทธิพลของประธานลึกลับนั่นแหละค่ะ ที่เหมือนจะทำผ่านยี่เชิญ
ลูกเขยที่ทุกคนมองว่าเอ่อไร้ประโยชน์คนนั้นนะนะ
ใช่ค่ะ คนนั้นเลย
แล้วภาพที่หญิงชราเชากับชาวเฮลอง ต้องรีบวิ่งตามหาชิวชูรันนี่มันอื้อหือสะท้อนมากๆ สุดท้ายก็ต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเอง คืนตำแหน่งให้ชูรัน เพื่อรักษาหน้าแล้วก็รักษาสัญญา
อืม
พอกลับมาคุณวังดงชู ก็ย้ำเลยนะว่าจะร่วมมือต่อก็ต่อเมื่อชูรันเป็นคนดูแลเท่านั้น ชูรันเองก็ยังงงๆอยู่เลย แต่สถานะเธอเปลี่ยนไปแล้วจริง
ตรงนี้เห็นชัดเลยค่ะว่าอำนาจมันเปลี่ยนมือแล้ว ชูแรนกลายเป็นศูนย์กลางแบบไม่รู้ตัวเลย มันเผยให้เห็นธรรมชาติของตระกูลชาวเลยนะ ว่าจะเห็นค่าคนอื่นก็ต่อเมื่อสถานการณ์มันบีบบังคับจริงๆ
ๆ จริงด้วยครับ
แล้วก็ยิ่งทำให้เห็นความขัดแย้งในตัวเยเชนชัดขึ้นมาอีก ภาพลักษณ์ภายนอกกับอิทธิพลที่มองไม่เห็นของเขา
แต่ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าวันนั้นเยเชนไม่ได้กระซิบอะไรเลยชะตาของชูแรงกับตระกูลชาวจะเป็นยังไงต่อ
นั่นสิคะ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ จากเรื่องวุ่นวุ่นๆในตระกูล โฟกัสก็เปลี่ยนปุ๊บไปที่ชีวิตส่วนตัวเยเชนเลย เมื่อมาลาน แม่ยาย โทรมาเสียงดังลั่นเลย ในบทที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ
อ่า มาแล้ว
เราเห็นภาพคนประท้วงหน้าบริษัทควาซินอินชอรันส์คุณมาลานกับผู้สูงอายุคนอื่นๆกำลังโวยวายดอยเงินคืน
อืม
เพราะไปลงทุนกับประกันอะไรสักอย่างที่กลายเป็นแชร์ลูกโซ่ไปซะแล้ว
ค่ะ
แล้วมาลานก็สารภาพว่าเอาเงินเก็บทั้งบ้านน่ะเป็นล้านเลยนะ ไปลง แล้วก็ตาม step เดิม โทษเย่เชนอีกแล้ว
โห เป็นสถานการณ์ที่น่าเห็นใจนะคะ เรื่องความเสียหายทางการเงิน แต่มันก็สะท้อนนิสัยเดิมๆของมาลานเลย คือปัดความรับผิดชอบไปให้คนอื่น โดยเฉพาะเย่เชนตลอด
ใช่ครับ แพะประจำบ้าน
ทั้งที่จริงๆ การตัดสินใจลงทุนนี่คือตัวเองล้วนๆเลยนะ
แล้วเรื่องมันพีคขึ้นไปอีกครับ คือมาลานไม่พึ่งลูกเขยนะ แต่ท่านไปโทรหาวังยุงคาย หนุ่มที่มาจีบชูแรนให้ช่วย
อ้าว ไปทางนั้นอีก
เขามาพร้อมพอสเลย ดูมั่นใจมากว่าจะเคลียร์ได้ แล้วก็ดูถูกเยเชนต่อหน้าคนอื่นอีก
อืม
แถมมาลานยังจะเสนอตัวช่วยคนอื่นในที่ประท้วงอีกนะ โดยตัวเองจะได้ค่าคอม สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
โอ้โห แรงจูงใจวางยุงคายนี่ชัดเลยนะคะ หวังทำคะแนนกับแม่ยายเพื่อเข้าหาลูกสาว แต่ความมั่นใจนี่ดูจะเกินตัวไปหน่อย แล้วก็ตลกร้ายมากที่มาลานเชื่อคนนอกมากกว่าคนในครอบครัว
นั่นสิครับ
แถมยังคิดจะเอาเปรียบคนอื่นในยามลำบากอีก มันก็นะคะ
แล้วฉากเผชิญหน้าก็มาถึงครับ วางยุนคายไปท้าทายตัวแทนหวากซิน จนเจ้าของชื่อเชลหวากซินออกมา แต่แล้วตัวจริงเสียงจริงก็ปรากฏ อาจารย์ฮงที่ ห้า ผู้มีอิทธิพลที่ใครๆก็กลัว
อือหือ มาถึงตัวใหญ่เลย
ซึ่งวางยุนคายกับมาลานดันไปล่วงเกินเข้าเต็มๆ โดยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
การปรากฏตัวของอาจารย์ฮงที่ห้านี่คือเฉลยเลยค่ะว่าใครคือตัวการใหญ่เบื้องหลังเรื่องนี้ ความยโสโอหังของวางยุนไคกับมาลานก่อนหน้านี้กลายเป็นเรื่องเลย
ใช่ครับ โดนตบหน้าฉาดใหญ่
ใช่ค่ะ จากที่วางมาดใหญ่โตกลายเป็นหมอบกราบอ้อนวอนทันทีเลย วางยุนไคถึงกับโทษว่าเป็นความผิดของกลุ่มคนแก่ที่ประท้วงนู่น
โบ้ยเก่งจริง ๆ
คลิกเร็วมากค่ะ แล้วก็โหดร้ายมากด้วย
สถานการณ์เลวร้ายสุดๆ ครับ อาจารย์ฮงที่ ห้า สั่งลูกน้องให้ตบวางยุนคายกับมาลาน คนละหมื่นครั้ง
โอ้โหหมื่นครั้ง
แต่จังหวะที่มาลานกำลังจะโดนตบอีกรอบเนี่ย เยเชนที่ยืนดูเงียบๆ ก็พุ่งเข้าไป คว้าข้อมือลูกน้องอาจารย์ฮงไว้ได้ทันพอดีเป๊ะ
นี่แหละค่ะ จุดไคลแม็กซ์สำคัญเลย ยี่เชน คนที่ถูกมองข้ามตลอด คนที่ถูกเรียกว่าขยะ กล้าที่จะเข้าไปขวางคนของอาจารย์ฮงที่ห้าที่มีอิทธิพลขนาดนั้น
สุดยอดจริง ๆ
มันไม่ใช่แค่ช่วยแม่ยายนะคะ แต่มันคือการเปิดเผยด้านที่ไม่มีใครเคยเห็นของเขาออกมาเป็นครั้งแรกๆเลยก็ว่าได้
สรุปได้ว่าในช่วงบทที่เราคุยกันวันนี้ เราเห็นเลยว่าสถานะอำนาจมันไม่แน่นอนจริง ๆ นะครับ ผลของการตัดสินใจผิด ๆ มันร้ายแรงมากทั้งกับหญิงชราเสี่ยวยาว และก็หมาลาน
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกัน ตัวตนของยี่เชนก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ น่าค้นหามากขึ้นไปอีก สถานการณ์ต่างๆ ก็บานปลายไปไกล เกี่ยวพันกับคนใหญ่คนโตอย่างวังดงซเว และก็อาจารย์หงที่ ห้า เฉยเลย
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ เมื่อเราเห็นอิทธิพลของยี่เชนที่เขาใช้ทั้งแบบลับๆ กับ Imperial Group และแบบตรงๆ กับคนของอาจารย์ฮองที่ ห้า อืม มันอาจจะบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับขอบเขตความสามารถหรือว่าเส้นสายที่แท้จริงของเขากันแน่
นั่นสินะครับ
แล้วการที่ความสามารถพวกนี้เริ่มเผยออกมาเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรอบข้างที่มีต่อเขาไปยังไงในอนาคตล่ะคะ
เป็นคำถามที่น่าติดตามต่อมาก ๆ เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ